ตอนนี้เราอยู่ที่กลางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ตรงสนามบอลครับผม อันนี้เป็นตึกโดมครับสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ อันนี้ เป็นบ่อน้ำครับผม แล้วก็เป็นอาคารอเนกประสงค์ เป็นห้องประชุมอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ตึกที่เป็นกระจกนี่คือตึกของคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี หรือว่า ถ้าเรียกง่ายๆคือบัญชีกับบริหารครับผม อันนี้เป็นหอประชุมใหญ่ของ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ครับ เป็นที่รับปริญญาครับผม ก็ รัชกาลที่สิบเป็นทรงมอบให้เองเลยครับ แล้วก็เห็นตึก ตึกทางขวามือฮะ สีเหลืองน้ำตาลก็เป็นตึกของคณะสังคมสงเคราะห์ครับผม ครับ ช่วงนี้ก็เป็นอยู่ในช่วงของ รับปริญญาครับ ก็จะมีเต็นท์มาเป็นที่พักผ่อนของนักศึกษาครับก่อนที่จะเข้า โดยที่จะมีงานในวันที่ สามสิบ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกสาม ครับ ก็ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับคนที่เรียนจบครับผม ครับ โอเคครับ เดี๋ยวจบกันแค่นี้ก่อน